ถ้าอยากกินซีฟู้ดสดๆ เนื้อเน้นๆ ก็ต้องมาที่นี่เลยกับคลองโคน และที่นี่ไม่ได้มีดีแค่บรรยากาศ แต่ยังมีร้านลุงเก้งซีฟู้ดเจ้าดังที่เขาจัดหนักจัดเต็มเรื่องซีฟู้ด เมนูของที่ร้านเนี่ยสดเหมือนยกทะเลมาเสิร์ฟไว้ให้ในจาน และขอเปิดด้วยเมนูที่การันตีว่ามีเสิร์ฟทุกวันกับปูไข่ ปูไข่เนื้อแน่นไซส์ใหญ่วันที่เรามาเนี่ยได้ขนาด 2 ตัวโล ตัวใหญ่ๆ ขนาดนี้ราคาก็ดีเพียง 1,100 บาทเท่านั้น ยังมีปูม้าเนื้อแน่นสดหวานฉ่ำจากธรรมชาติ กินคู่ไปกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ด ถือเป็นอีกหนึ่งของดีของร้านลุงเก้งที่กินเข้ากับทุกเมนู กุ้งแม่น้ำของที่ร้านนี่เขาก็ขึ้นชื่อย่างกันมาหอมๆ มีมันเยิ้มๆ ความสดเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ถ้าไม่สดเนี่ยเขาไม่มาเสิร์ฟ ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ ยิ่งเพิ่มให้ตัวรสชาติของกุ้งเนี่ยโดดเด่นมากขึ้น ชุดเซ็ตหอยนางรมตัวใหญ่เท่าฝ่ามือส่งตรงจากสุราษฎร์ กินไปพร้อมเครื่องเคียงและน้ำจิ้มที่มีความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆ ได้ทั้งความสดชื่นและลงตัวแบบสุดๆ ยังมีหอยแครงที่เสิร์ฟกันมาตัวใหญ่ไม่น้อยหน้ากัน ทั้งสดทั้งใหม่ตัวใหญ่เนื้อแน่น ความหวานฉ่ำรับรองได้เลยว่าถูกใจคนรักหอยแครงแบบไม่มีที่ติ และขอยกให้เมนูนี้คือ the best หนึ่งในดวงใจเลยกับหมึกผัดกะปิ หมึกเด้งๆ ผัดกับกะปิคลองโคนที่ขึ้นชื่อ ตัวกะปิมีความหอมๆ นัวๆ ยิ่งกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ นี่ใช่เลย ต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูที่สั่งกันแทบทุกโต๊ะกับปลาทูราดน้ำปลา ปลาทูที่ทอดมากรอบๆ กินได้ทั้งตัว ราดมาด้วยน้ำราดน้ำปลาที่มีความหวานนำเค็มตามอร่อยแบบใจละลาย ไข่เจียวปูก้อนของที่ร้านลุงเก้งนี่ก็มี ไข่เจียวด้านนอกทอดมากรอบๆ ฟูๆ เนื้อด้านในปูแน่นๆ ในราคาจานเนี้ย 450 บาทเท่านั้น เขาใส่ปูก้อนกันมาเน้นๆ แบบไม่มีหวง ปิดท้ายกันด้วยแกงคั่วหอมๆ อย่างแกงคั่วหอยหลอดใบชะคราม ได้รสชาติความเผ็ดเค็มมันจากพริกแกง ที่บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูมาร้านเนี้ยต้องสั่งเลย โปรโมชั่นพิเศษกินครบ 2,600 บาท รับฟรีกันไปเลยกับปลากระพงทอดน้ำปลามูลค่า 350 บาท ใครที่อยากมากินซีฟู้ดอร่อยๆ แบบนี้ก็แวะกันมาได้ กับร้านลุงเก้งซีฟู้ดคลองโคน ร้านเขาเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม มีทั้งโซน outdoor indoor สามารถจัดเลี้ยงได้เป็นร้อยๆ คน เป็นอีกหนึ่งร้านเจ้าดังแห่งคลองโคนที่ใครได้มาลองเนี่ยต้องติดใจกลับไปแน่นอน แล้วเจอกันเมนูหน้าครับ ไปแล้ว บาย